อยากให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้จักใส่ใจพ่อแม่พี่น้องของเราที่ทำนา เพราะว่า
ครับ
เราไม่อยากให้คิดว่าการทำนาแล้วเหนื่อย
อืม
เราให้คิดว่าการทำนาเป็นเรื่องสนุก แล้วสามารถสร้างรายได้ให้เรามีได้ทุกๆวัน
ครับ พี่ซุปล่ะฮะ
ทุกวันนี้ปัญหาข้าวและชาวนาเป็นปัญหาของประเทศ
ฮะ
ใช่
ทีนี้ถ้าเรายังเชื่อวิธีการแก้ปัญหาเดิมๆคือฝากเรื่องของรัฐเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งหนึ่งที่ผมเน้นย้ำกับทางเครือข่ายชาวนาวันหยุดก็คือว่า ลดบทบาทรัฐเพิ่มบทบาทลูก คือถ้าคนรุ่นลูกเป็นคนที่อยู่ข้างในเป็นคนมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงเนี่ย
อืม
ถ้าเขาไม่กลับมาทำเนี่ยถามว่าใครจะมาทำ
ครับ
หมดรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปถามว่าที่ดินเป็นของใคร
อืม
ก็ต้องเป็นของคนรุ่นลูกถ้าคนรุ่นลูกวันนี้คุณไม่เรียนรู้
ครับ
คุณไม่สะสมชั่วโมงบินประสบการณ์เลยถามว่าหมดรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วใครทำนา
เออ
ถ้าเกิดว่าคนพื้นที่อื่นที่ยังไม่ได้รู้เรื่องเนี้ย อยากจะเป็นอยากจะทำแบบนี้บ้างเออ
ติดต่อสื่อสาร
จะติดต่อยังไงคะ
ก็สามารถศึกษาผ่านโซเชียลมีเดียได้นะครับ
อ้าว
อืมโอ้โห
ยังไงคะพี่
คุณลุงแดงอยู่ที่ไหนแล้วใช้โซเชียลมีเดียมันคืออะไร
เออ โซเชียลคืออะไรอ่ะ
อย่างที่ผมบอกคือลดบทบาทรัฐเพิ่มบทบาทลูกให้ลูกไปช่วยศึกษาเรื่องนี้หน่อย
อ๋อ
คือเข้า Facebook ให้หน่อย เข้า YouTube ให้หน่อย
ใช่ครับ ก็มีช่องทางก็คือ Facebook ชาวนาวันหยุด
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็มี YouTube
ฮะ
YouTube พิมพ์ไป YouTube slash super soup สามร้อย ช่องชาวนาวันหยุดแกล้งข้าว
อ่า
ก็จะมีวิดีโอทุกตอนให้ดู
ครับ
นะครับ ดูแล้วถ้ายังสงสัยอีกแนะนำให้ลงพื้นที่หาชาวนาตัวจริงเลย
อืม ครับ
ซึ่งก็จะมีแผนที่บอกให้
เออ
ใช่ครับ ก็สามารถโพสต์ข้อความมาได้ว่าอยากไปดูงานตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เราก็จะแนะนำให้
ครับ
นะครับ คือเรื่องการทำนาเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณได้เบอร์โทรไป แล้วคุณโทรไปถามชาวนา
ครับ
อันนี้มันไม่เห็นของจริงครับ
อื
อืม
ผมแนะนำว่าถ้ามีเวลาวันหยุดไปเลยครับ
ม
ไปหาชาวนามืออาชีพ
ครับ นี่ฮะใครอยากจะเป็นเครือข่ายคนชอบแกล้งนะฮะ
อ่า
แกล้งข้าว
ครับ <laughs> แกแกล้งแกแกล้งข้าว
แกล้งข้าวแต่ได้ผลด
เออเออ
ี
โรคจิตชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ชอบแกล้งข้าว เชิญเลยนะฮะ
แม่
อืม เป็นไงฮะ
พ่อแม่เราทำนา อันนี้ก็ยอมรับว่าลูกชาวนาทั้งคู่เลย
ครับ
แต่ทุกวันนี้ค่ะ
อืม ครับ
ไม่กลับไปทำนาแล้ว
ครับ ก็ ก็จะไปฮะ
เออ ไปนะ
แต่นาไม่มีแล้วครับ
<laughs> เอาเหรอ
ไม่มีนาให้ทำ แต่ว่าใครที่พ่อแม่มีอยู่นะฮะกลับไปรื้อฟื้น
ค่ะ
แล้วก็ใช้ความคิดการจัดการ
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าอยู่ที่การทำอย่างเดียว ปัญหาบ้านเราคือการจัดการเนี่ยมีปัญหาชาวนาก็เลยยากจนไงครับ
อืม ค่ะใช่
ก็น่าสนใจใช่ไหมฮะ วิธีการนี้ เอาละครับ
ค่ะ
ก็ฝากไว้นะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกันนะครับ อีกนิดหนึ่งครับ อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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 
อ่า ใครที่ดูไม่ทันนะคะ
ครับ
ชาวนาวันหยุดนะคะ อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อืม
ก็เข้าไปดูย้อนหลังทางเว็บไซต์ เอ็ม ซี โอ ที ดอท เน็ต นะคะเข้าไปที่รายการย้อนหลัง
ครับ
เลือกรายการคัมภีร์วิถีรวยค่ะ
ครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะ ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการคัมภีร์วิถีรวยพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ในวงการหมัดมวย
อืม
นะครับ ว่ามวยเนี่ยกำลังสร้างรายได้
อืม ค่ะ
ให้กับประเทศไทย
ค่ะ
ในแง่ด้านไหนบ้าง
ไม่ใช่เฉพาะโอ้โห
นะฮะ
เดิมพันต้องชิงแชมป์โลกเท่านั้นนะคะ
โอ้โห ใครเคยรู้จักชื่อของพระเอก บนสังเวียน
ชื่อ
เจริญทองเกียรติบ้านช่องเขามีอะไรดีๆมาบอกนะ
ค่ะ อ่าวันพรุ่งนี้ติดตามชม เจ็ดโมงครึ่งนะคะ
ครับเอาละครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับมีความสุขครับกัมพูรัชนีลาไปก่อนนะครับทีมงานด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่เหรอคะ ชาวนามีช่างมาซับหน้าด้วยนะคะ พิธีกรยังไม่มีเลยค่ะ เออพิธีกร
ชาวนาทำไมจะต้องซอมซ่อใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
อืม
เพราะว่าบอกน้องบอกว่าการทำนาไม่จำเป็นเราต้องสวยให้ดูดี
อืมชาวนาหน้าเป๊ะนะคะ มันชัดเจนมากจ้า
จริงๆต้องใส่กางเกงขาสั้นมานะ